อัปเดตเช้านี้ อัปเดตเช้านี้นะครับ น้ำเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวาน ตั้งเยอะเลยครับ เมื่อคืนลดไปแล้วแต่เช้านี้ เพิ่มอีก เพิ่มมาอีก ลูกเปล่า ได้เล่นน้ำหน้าบ้านวันรอบสองรอบ เอาไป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  เอาไปไปไป ตูน้ำครับน้ำ น้องน้ำ นี่ หากับข้าวดักโกนหากับข้าวครับ หน้าบ้าน <laughs> โอ้นี่ปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุก <laughs> ปลาดุกปลาดุก <laughs> ได้แล้วปลาดุก โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดุกปลาดุก <laughs> มาดูแมลงป่องหนีน้ำท่วมนะครับ อู้ ไข่เต็มเลยแมลงป่อง น่ากลัวนะครับน้ำท่วมอย่างนี้ น่ากลัวน่ากลัว ปลาดุกมันแทงอะไรบ่าว ไหนปลาดุก โอ้ตัวใหญ่ไหม
ป้าเดี๋ยวมา ป้าอยากไปมาอยากไป แต่นั้นไม่อยาก